เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ย้ายทีมนะครับ ทีมหลักเป็นทีม Fairy เต็มระบบแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมเลเวล เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวจะมาทำตัว master หนึ่งตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคือตัวอะไรนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปวิดีโอดีๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อยากจะรู้ว่า master แล้วจะโหดขนาดไหน อ่า เดี๋ยวก่อนที่จะ master เราไปลองสู้กับเพื่อนสักคนก่อน เอาเป็นคนนี้แล้วกันครับ พลังเยอะดี เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะโหดขนาดไหน ระหว่างหลัง master กับก่อน master นะครับ อ่า ตอนนี้มาสู้กับทีมบิน ทีมบินกับทีมผมเป็น Fairy เดียนซี่นี่มีธาตุหิน ผมว่าค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ อ่า ลูเกียเขายังตีเราไม่เข้า โอ้ ค่อนข้างแรงมากนะครับ skill ลูเกียเขาตีเราไม่เข้าเลยครับ จากการสังเกตนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำตัว master หนึ่งตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแตกต่างขนาดไหน ตัว master ที่ผมจะทำก็คือนี่เลยครับ น้องเจ้าหญิงเดียนซี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน กดเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ รู้สึก skill จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่าน skill กัน ไหน เปลี่ยนอะไรมาบ้าง เอาแล้วนะครับ skill skill สุดท้ายนะครับ เมื่อต่อสู้ถ้าติด buff ของศัตรูจะสะท้อนกลับทุกๆ turn จะบวกเกราะหนึ่งครั้งให้กับตัวเอง ขึ้นอยู่กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี จากค่าสูงสุดนะครับ ขอบเขตของตัวเองนะครับ skill ต่อมานะครับ ถ้าตัวเองมีกระจกเวทมนต์ จะเพิ่มโอกาสติดคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียหายคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองมีผลสาม turn นะครับ สร้างความเสียหายเป็นธาตุ Fairy Special Attack นะครับ ให้กับศัตรู ต่อมานะครับ ถ้าตัวเองมีกระจกเวทมนต์จะเพิ่มโอกาสติดคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายคริ speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับตัวเองนะครับ มีผลสาม turn skill ต่อมานะครับ ถ้าตัวเองมีกระจกเวทมนต์จะเพิ่มโอกาสติดคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองมีผลสาม turn เหมือนกันนะครับ อืม skill ที่หนึ่งนะครับ เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย skill ให้ทั้งทีมมีผลสาม turn สร้างความเสียหายธาตุหิน Special Attack ให้กับศัตรูนะครับ อ่า ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของทีม ของทีมนี้มากเลยครับ ถ้าทีมบินสู้นี่น่าจะลำบากอยู่นะครับ โอเค ทองไม่มีไม่เป็นไรครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองดูครับผมว่าจะแตกต่างจากเมื่อกี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เอาเป็นตัวเมื่อกี้เลย ไปสู้กับตัวเมื่อกี้เลย อืม พอดูโตขึ้นมาหน่อยนะครับ อืม ลูเกียตีไม่เข้าเลย ถือว่าค่อนข้างถึกมากๆเลยครับ โอเค กวางผมตายไปแล้ว อือหือ skill ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ เหมือนการโจมตีจะแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ skill เมื่อกี้เหมือนออกไปสองครั้งนะฮะ ถ้าสังเกตเนี่ยฮะ โอเคครับ ถือว่าเพิ่มมาค่อนข้างเยอะแล้วก็โหดมากนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ โอเค ก็เป็น Fairy นะครับ แล้วก็เป็น master ตัวแรกของผมนะครับ ที่เล่นมานะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวนะครับ ทีม Fairy ทีมใหม่เป็นทีมหลักนะครับ แล้วก็ทำร่าง master ครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ BomBom Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ